สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับอยู่กับผม KunYUKI อีกแล้วนะฮะ เรากลับกันมาใน Fatal Frame กันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวนี้เป็นบทคั่นนะฮะ มันเป็นส่วนเสริมเข้ามาก็จะเป็นเอ่อบทสั้นๆนะครับ หาของล้ำลึกที่เชื่อมโยงไปยังฮิโซกะนะฮะ ฮิโซกะยังคงหายตัวไป ยูริคิดถึงเรื่องที่เธอเจอบนภูเขา ฟูยูฮิได้ปลิดชีพตัวเองในขณะที่ถูกวิญญาณร้ายเข้าสิง และศพของผู้ของหญิงสาวศาลเจ้าที่ตายแล้วก็ถูกพัดมาที่ศาลการชำระล้าง ภาพที่น่าสยดสยองเหล่านี้ทำให้ยูริคิดว่าภูเขาฮิคามิมีความลับที่น่ากลัวซ่อนอยู่ ยูริเอากล้องถ่ายเงาที่เธอพบบนเขา เอ่อ เริ่มค้นหาลำลึกของลำลึกเพื่อตามหาฮิโซกะ อันนี้ก็คือจะตามหาฮิโซกะนะครับ
自殺ね。死体はなかったんでしょう。あと、ああ、たくさんの女の人が流れてきたんでしたっけ。これまでも
น่าจะเป็นตำรวจนะครับเนี่ย
そういうのを見たという通報がありましたけどね。うーん、まあ、とりあえず明日、捜索してみます。
เอาดูจากไอ้นี่แล้วก็คือไม่เชื่อนะครับ ไม่น่าจะเชื่ออยู่แล้วนะ กล้องถ่ายเงาของฮิโซกะอยู่บนโต๊ะ ภาพถ่ายเงาบนน้ำ เป็นรูปเดียวที่มีอยู่ในกล้องถ่ายเงาของฮิโซกะ มีเงาสีดำเหมือนกำลังยืนอยู่บนน้ำ รูปที่เหลือทั้งหมดเป็นสีดำเหมือนกับถูกแสงจ้า รูปนี้ไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลย บางทีอาจจะมีเบาะแสอยู่ในห้องของฮิโซกะ อ๋อก็พานี่เราต้องมาเดินวนๆในบ้านหาข้อมูลนะครับ โอ้อยากส่งแล้ว มีตะกร้าใส่แฟนวันนี้ไม่มีอะไรนะ อะไรวิอืมเราก็คงจะไม่โดนหลอกในบ้านตัวเองนะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรนะ เปล่าอะ คงไม่หรอกนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปห้องคุณฮิโซกะนะครับ ถึงจะอยู่ทางนี้ละมั้ง น่าจะห้องนี้ ห้องถ่ายหรือเปล่าเนี่ย ไม่ครับ อ๋อ ถ่ายเนี่ย ฮิโซกะคุโรซาวะกำลังออกจากห้อง อ๋อ ดูเหตุการณ์สินะ ฮิโซกะ เธอชอบนั่งพักผ่อนอยู่ที่โต๊ะ ห้องสไตล์ญี่ปุ่นช่วยเธอ เอ่อ คลายเครียด แต่เดิมห้องนี้เคยเป็นห้องอ่านหนังสือ แล้วก็เตียงก็อยู่อีกห้องหนึ่ง ฮิโรสกะย้ายเตียงมาที่นี่ เพื่อให้ฉันได้อยู่ที่ห้องของเธอ แต่บอกว่าเธอชอบห้องที่แคบๆมันสบายกว่า ก็เงามีปฏิกิริยาบางอย่าง อ๋อ ถ้างั้นคือต้อง เอ่อ เหมือนกับใต้เตียงนะครับ แต่ แต่ไม่ใช่ห้องนี้นะ จะมีบางอย่าง เอ่อ อยู่นะ นี่คือห้องเก็บของที่อยู่ชั้นแรก อ๋อ โอเค มันบอกเรานะครับ ไม่ต้องไปเดินหา ห้องเก็บของที่อยู่ชั้นแรก ก็ไม่น่ามีอะไร อ๋อ เดี๋ยวนะเราลง ไม่ อ๋อ นี่ไง เราไปที่ห้องอื่นได้ไหม
許して。
นี่ใครเนี่ย ยกโทษให้ฉันด้วย เด็กนักเรียนหญิงคนนี้ใครเนี่ย หืม เมื่อกี้คืออะไร มีอะไรอยู่ในห้องนั้น เอ๊ะ เราต้องไปห้องชั้นแรกนะครับ แต่ว่าห้องนี้มีอะไรวะ เราลองเปิดเข้าไปดิ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครก็ไม่รู้นะฮะ หรือว่าบ้านนี้มันมีผีวะ ก็ไม่น่าแปลกใจ <laughs> ถ้าเป็นอย่างนั้น ไม่มีอะไรน่าสนใจ ถ้าไปมีตุ๊กตาอยู่ด้วยนะเนี่ย เอามาตั้งในห้องแบบนี้ไม่กลัวเหรอวะ เอ๊ะ มันมีอะไรอะ มันก็มีอะไร มีเอกสารเก่าอยู่บนกระเป๋าเดินทาง ดูเหมือนเป็นรายงานเกี่ยวกับคดีที่ใช้พลังสื่อวิญญาณแต่ส่วนใหญ่ถูกลบไปแล้วทำให้อ่านยาก อาคารินารุมิ บุคคลเป้าหมายอาคารินารุมิ ผู้ร้องขอเคียวโกะนารุมิ ของรำลึกรูปถ่าย รายละเอียดไม่มี ผลลัพธ์เสียชีวิตแล้ว ฉันทำอะไรไม่ได้เลย คนเมื่อกี้เหรอ นักเรียน นักเรียนหญิง รูปของเด็กนักเรียนหญิงมีรอยยับเหมือนถูกขยำ ทำให้มองเห็นหน้าไม่ชัด เป็นเธอคนเมื่อกี้หรือเปล่า เป็นห้องทำงานหรือเปล่านี้ มันจะไม่มีอะไรเท่าไหร่ แต่หนังสือเต็มไปด้วยหนังสือหนาๆส่วนใหญ่ นำไปรวมกับของเก่าอื่นมันถูก เก็บไว้เพื่อขายเช่นกัน นี่มันอันนี้เปิดประตูไปเป็นทางออกใช่ไหม ห้องเก็บของ ตอนนี้ฝนตกนะครับ มีหรือเปล่าเนี่ย ห้องที่มีเตียงแล้วก็มีนาฬิกาอยู่ทางซ้ายอ่าในห้องนี้แหละ นาฬิกาบนลิ้นชักเก่าหน้าปัดเสื่อมสภาพดูเหมือนฮิสกาจะชอบนาฬิกาเรือนนี้มาก อืมยังไม่มีอะไรโอเคมีบางอย่างอยู่ใต้เตียง กุญแจขนาดเล็กนั่นคือกุญแจขนาดเล็ก อาจเป็นกุญแจลิ้นชักอ๋อโอเค กลับไปที่ห้องคุณฮิโซกะนะครับ เอาไปเปิดลิ้นชัก มีเอกสารเก่าเก่าเปื้อนฝุ่นอยู่ ในนั้นด้วย มิกุ มิกุฮินาซากิดูเหมือนจะเป็นคำขอเกี่ยวกับพลังสื่อวิญญาณปิดคดีแล้ว เขียนด้วยตัวอักษรสีแดงขนาดใหญ่ว่าปิดคดีแล้ว มิกุฮินาซากิซาจิอาอิยามิรูปถ่าย เธออาศัยอยู่กับพี่ชายอ๋ออันนี้คือ อันนี้คือนางเอกภาคแรกนะครับมิอุฮินาซากิ นางเอกภาคแรกนะฮะ เหมือนจะมีเรื่องราวของเธออยู่เธออาศัยอยู่กับพี่ชายตั้งแต่ยังเด็กหายตัวไประหว่างตามหาพี่ชายที่หายไปเธอให้กำเนิดเด็กคนหนึ่งไม่รู้ว่าพ่อเป็นใครหลังจากนั้นสามปีต่อมาเธอก็หายตัวไป เป็นช่างภาพผู้ร้องขอเป็นผู้ปกครองของลูกสาว ผลลัพธ์ยกเลิกการตามหาพยายามใช้พลังสื่อวิญญาณหลายครั้งแล้วแต่ร่องรอยนั้นเบาบางเกินกว่าที่จะตามหา ดูเหมือนว่ายังมีชีวิตอยู่ แต่ต้องใช้ของรำลึกชิ้นใหม่ที่มีพลังมากกว่านี้มีความเป็นไปได้ที่เป้าหมายไม่อยากให้มีใครพบตัว อ่า มิอุฮินาซากิ เธอดูอบอุ่นแต่ท่าทางดูเหงา ดูเหมือนว่าเธอพร้อมที่จะหาย หายไปตลอดเวลา ก็เดี๋ยวจะมีเรื่องราวของเธอด้วยนะเดี๋ยวจะมาทีหลังนะ ซูมุกิคาตาชินะดูเหมือนว่ายังมีอีกหลายคน ซูมุกิคาตาชินะ ผู้ร้องขอแพทย์ประจำตัว ของรำลึกรูปถ่ายรายละเอียดครอบครัวมีปัญหามักจะโทษตัวเองเวลามีปัญหากับพี่สาวต่างมารดานิสัยชอบทำร้ายตัวเอง หมายเหตุน่าจะมีสาเหตุมาจากปัญหาครอบครัวหากพบตัวแล้วต้องพบแพทย์ประจำตัวเพื่อดูแลต่อไป ผลลัพธ์ยกเลิกการตามหาได้รับการติดต่อจากครอบครัวเรื่องถูกส่งต่อไปยังตำรวจจึงจึงขอให้ยกเลิกตามหา ซูมุกิ ใบหน้าของเธอดูเศร้าหมองเธอยังคงหายสาบสูญแต่ครอบครัวของเธอ แต่ครอบครัวของเธอขอยกเลิกการตามหา ยูริโคสึคาตะเขียนด้วยอักษรสีแดงขนาดใหญ่ว่าปิดคดีแล้วนี่ของยูรินะครับ บุคคลเป้าหมายยูริโคสึคาตะ ร้องขอไม่มีของรำลึกรูปถ่ายรายละเอียดเธอสูญเสียครอบครัวจากอุบัติเหตุตั้งแต่นั้นมาเธอก็ควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้ เธอไม่ได้ไปโรงเรียนมา สองสาม วันแล้ว และไม่ได้ติดต่อกับเพื่อนๆเลยเพื่อนบอกเพื่อนบ้านบอกว่าเธอออกจากบ้านตามปกติ หมายเหตุมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ปัจจุบันอาการดีขึ้น เอ่อยูริมีพลังสื่อวิญญาณนะครับ ทำให้มองเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ผลลัพธ์คอยสังเกต อยู่ในความดูแลของฉันอย่างปลอดภัยดูเหมือนว่ายังต้องคอยสังเกตไปสักพัก ก็คือคุณฮิโซกะก็คือมาดูแลยูรินะครับ รูปตอนจบมัธยมปลายดูหน้าบึ้งๆนั่นสิ ตอนนี้หน้าฉันเปลี่ยนไปมากแค่ไหนแล้วนะฉันไม่ค่อยกล้ามองหน้าตัวเองในกระจกเลย อืม ตรวจสอบใต้โต๊ะทำงานห้องฮิโซกะ โอเคเรากลับไปที่ห้องนะครับ อ๋อเมื่อกี้เราเดินเข้ามาจากทางนี้นี่หว่า นี่มันห้องอะไรเราซนสักหน่อยสิ ประตูหลังไม่ถูกล็อกไว้ ลองเดินสำรวจบ้านสักหน่อยสิ นี่คือทางไปห้องอาบน้ำฮิโซกะชอบอาบน้ำช่องอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่แต่มันใหญ่เกินไปสำหรับฉันที่จะผ่อนคลาย เอาแล้วใหญ่ๆมันไม่ดีเหรอ ก็แล้วแต่คนชอบหรอมั้ง นี่ห้องเราเองปะ ไม่ใช่นี่นะนี่เป็นห้องเปล่า ไม่มีอะไรสำคัญอ๋อไม่นี่มันห้องเรานี่หว่าห้องที่เราออกมานี่แหละ เรากลับไปที่ห้องคุณฮิโซกะแล้วก็เอากุญแจไปเปิดนะฮะ ใช้กุญแจขนาดเล็กปลดล็อกลิ้นชัก มีแฟ้มอยู่ในลิ้นชัก มีรูปถ่ายและเอกสารหลายแผ่น ฮารุกะโมโมเสะ ฮารุกะโมโมเสะ บุคคลเป้าหมายฮารุกะโมโมเสะ ผู้ร้องขอฟูยุฮิฮิมิโนะเพื่อน ของรำลึกรูปถ่าย รายละเอียดผู้ร้องขอ และเป้าหมายเป็นลูกค้าประจำที่ร้านกาแฟ เธอเคยมาที่ร้านกาแฟตอนที่เธออยู่มัธยมปลาย แต่อยู่ๆทั้งคู่ก็ไม่มา ได้ข่าวมาว่ามีการฆ่าตัวตายหมู่ที่โรงเรียนพร้อมกัน ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกันหรือไม่ หมายเหตุเธอเป็นเด็กที่เงียบขรึมเรียบร้อยใจดีและเอาใจใส่ผู้อื่น นี่คือฮารุกะนะ เมื่อเทียบกับรูปถ่ายคู่กับฟูยิแล้วมีสีหน้าที่ค่อนข้างมืดมนกว่า มิอุฮินาซากิ ดูเหมือนหายตัวไปที่ภูเขาเหมือนกับคนอื่น มิอุ มิอุ เออ ผมบอกเลยก็ได้ มิอุนี่คือเป็น เป็นลูกของไอ้นี่นะครับ เป็นลูกของ เอ่อ มิคุนะครับ เพราะว่านามสกุลมันนามสกุลเดียวกันอยู่แล้วนี่ เป้าหมาย มิอุฮินาซากิ ซาจิ อิยามะ แม่เลี้ยง รูปของระลึกรูปถ่าย รายละเอียดออกไปตามหาแม่ผู้ให้กำเนิดที่หายตัวไปตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก เธออยู่ในบริษัทบันเทิงแห่งหนึ่ง และผู้จัดการบอกว่าเธอกำลังสืบข้อมูลเกี่ยวกับภูเขาอิคามิก่อนที่เธอจะหายตัวไป อ่า มิอุนี่ออกไปตามหาแม่นะครับ มิอุนี่คือเป็นลูกนะ ส่วนมิคุคือแม่ครับ มิอุเป็นเด็กที่มีพลังเกี่ยวกับวิญญาณแม่เลี้ยงที่เป็นผู้ร้องขอเป็นห่วงมาก อ๋อ มิอุฮินาซากิ มิอุก็คืออยู่ตอนอยู่ตอนบท บท เอ่อ บทแรกครับ บทนำครับ รูปถ่ายของหญิงสาว รูปร่างดีและสวย น่าจะเป็นมิอุฮินาซากิ เทปเสียงจากการโทรจากการโทรจากผู้ร้องขอ เทปจากเครื่องตอบรับอัตโนมัติมีวันที่กับชื่อผู้ร้องขอระบุไว้ คาซึยะซาคากิ เอกสารคนหาย คาซึยะซาคากิ เคยได้ยินชื่อนี้มาจากฮิโซกะมาก่อน บุคคลเป้าหมาย คาซึยะคาซากิ ผู้ร้องขอเรนโฮโจ เพื่อน ผู้ลำของรำลึก รูปถ่าย รายละเอียดทำงานในร้านอาหารย่านใจกลางเมือง หายตัวไประหว่างเก็บรวบรวมภาพถ่ายผู้เสียชีวิตให้กับเรน เขามีนิสัยชอบเที่ยวเตร่จึงยังไม่ตามหาและรอให้ติดต่อกลับมา ให้ความรู้สึกไม่ค่อยน่าประทับใจต่างจากเรนโดยสิ้นเชิง เขาเป็นเพื่อนกับคุณเรน แต่ฉันไม่เคยพบเขาเลย บันทึกของฮิโซกะ มีบันทึกซ่อนอยู่ในลิ้นชักดูเหมือนเธอจะเป็นบันทึกเกี่ยวกับผู้ร้องขอ ได้พบกับผู้ร้องขอ ฉันไม่รู้ว่าเป้าหมายมีชีวิตอยู่หรือตายไปแล้ว ฉันบอกกับเธอไปว่า เธออาจจะหลงทางไปที่ไหนสักแห่ง อาจรอความช่วยเหลืออยู่ ผู้ร้องขอไม่อยากออก ไม่อยากออกจากบ้านจนกว่าเป้าหมายจะกลับมาที่บ้าน ฉันรู้สึกแย่ในสิ่งที่พูด สิ่งที่ไม่ควรพูดออกไป ที่พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดออกไป ฉันถามเธอไปว่าทำยังไง เมื่อพบตัวเธอแล้ว เธอหัวเราะเบาและพูดว่าเมื่อเธอกลับมาฉันมีเรื่องที่อยากจะพูดกับเธอหลายเรื่องเลย มันเป็นรอยยิ้มที่ไม่ได้ออกมาจากใจ เธอดูโทรมมาก ฉันต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ฉันเป็นห่วงที่ยูริต้องอยู่คนเดียวเหมือนกัน แต่นี่ก็เป็นเรื่องเร่งด่วนมาก เราเสียเวลาไม่ได้ต้องรีบไปให้เร็วที่สุด ฮารุกะโมโมเสะคือคนที่ฟูยุฮิกำลังตามหาอยู่ ฉันอาจใช้พลังสื่อวิญญาณตามร่องรอยของเธอด้วยรูปถ่ายใบนี้ โอเค ตอนนี้ก็คือให้เราไปที่ภูเขาแล้ว แล้วมันก็น่าจะตัดอยู่ตรงนี้แหละฮะ ออกไปก่อนล่างนะ จะดูว่ามันจะเป็นไงต่อนะครับ จะตัดยังไงนะ เราเดินออกไปเองหรือเปล่าเนี่ย ฮิโซกะคุโรซาวะกำลังออกไปข้างนอก ฮิโซกะ ครั้งนี้ฉันจะเป็นคนช่วยคุณเอง ยูริใช้กล้องถ่ายเงาจนได้พบกับเอกสารของผู้ที่หายตัวไปจำนวนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับภูเขาฮิคามิ ยูริจึงตัดสินใจกลับไปที่ภูเขาฮิคามิอีกครั้งเพื่อตามหาฮิโซกะ โอเค นั่นแหละฮะ ก็เดี๋ยวเราตัดตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องกันต่อไปนะครับสำหรับ part หน้า เดี๋ยวเราต้องไปที่ภูเขาอีกแล้ว แล้วก็ไปตามหาคุณฮิโซกะ แล้วก็ตามหาฮารุกะด้วยนะฮะ ก็สำหรับ part นี้ bye bye แล้วเจอกัน